สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะพามาดูวิธีการเพาะเมล็ดมะกรูด แล้วก็วิธีการย้ายต้นกล้ามะกรูด ลงกระถางนะคะ แม่มะลิซ้อนเคยทำคลิป ย้ายต้นกล้ามะกรูดลงดินแล้วนะคะ ไปหาดูกัน วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาบอกวิธีการย้ายต้นกล้ามะกรูดลงกระถาง แล้วก็การเพาะเมล็ดมะกรูดอย่างละเอียดนะคะ แม่มะลิซ้อนมีมะกรูดเหลือที่ซื้อมาจากตลาดแช่ตู้เย็นไว้เป็นเดือนแล้วล่ะค่ะ ก็เลยจะ มาทำคลิป เพาะเมล็ดมะกรูดให้ดู เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกัน ด้วยวิธีการแกะเมล็ดมะกรูดออกจากลูก แล้วก็เพาะต้นกล้า การเพาะต้นกล้าก็เพาะง่ายๆนะคะ การเตรียมดินก็ไม่ต้องร่อนค่ะ เพราะว่ามะกรูดก็จะเป็น สมุนไพรยืนต้นสูง ซึ่ง จะงอกได้ดีแม้กระทั่งดินที่ไม่ละเอียดเท่าไหร่ ก็จะเป็นดินปรุงธรรมดานะคะ โดยแม่มะลิซ้อนจะใช้ ดินปรุงธรรมดาเพาะต้นกล้า เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะเพาะให้ดูเพาะในถุงดำนะคะ เพาะสองถุงเพื่อที่จะแบ่งให้น้องสาวหนึ่งถุงแล้วให้เขาไปแยกต้นกล้าเอาเอง โดยเพาะสักสองถุงดำนะคะ นี่ก็จะเป็นมะกรูดที่แม่มะลิซ้อนซื้อมาแล้วเหลือหนึ่งลูก ถึงแม้ว่าผิวเขาจะสีเขียวแต่เมล็ดแก่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เมล็ดมีแต่เมล็ดสมบูรณ์ เมล็ดเต็ม เมล็ดเป้งๆเลยค่ะ ไม่มีเมล็ดลีบเลยนะคะ ก็เอาเมล็ดออกแล้วสำหรับน้ำมะกรูดกับ เปลือกมะกรูด เราก็ไปใช้ประโยชน์ได้ ใช้เป็น ยาสระผมได้ แล้วก็ ใช้ดับกลิ่นในห้องน้ำ ใช้ขัดห้องน้ำ จะหอมชื่นใจสมุนไพรไทยมะกรูดนะคะ ไม่มีการตากแดดใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ ไม่มีการตากแดด ไม่มีการหมักเมล็ด ไม่มีการแช่น้ำ มะกรูดจะเป็นสมุนไพรที่เพาะง่าย ก็แกะเมล็ดออก เห็นไหมคะ มีแต่เมล็ดใหญ่ๆ แกะเมล็ดออกแล้วก็ล้างน้ำ พอล้างน้ำเสร็จก็นำไปเพาะเลยนะคะ ไม่ต้องหมัก เพาะง่ายๆ อาจจะเกิดช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนก็งอกแล้วนะคะ ต้นที่งอกก่อนก็จะโตโตเร็ว ต้นที่งอกช้าก็จะต้นเล็กโตตามกันไป รับรองนะคะ งอกเกือบทุกเมล็ด เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะไปเพาะให้ดูค่ะ เตรียมดินใส่ถุงดำแล้วนะคะ ถุงดำนี้กว้างประมาณ ห้าหก นิ้วค่ะ ดินนี้แม่มะลิซ้อนก็ผสมด้วยการใช้ดินหนึ่งส่วน ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ก็ใช้ปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ พอผสมแล้วก็รดน้ำแล้วก็มาใส่ถุงดำค่ะ ถุงดำก็กว้างประมาณ ห้าหก นิ้ว เอาเมล็ดมะกรูดวางเลยนะคะ แม่มะลิซ้อนจะเพาะสองถุง จะแบ่งให้น้องสาวหนึ่งถุงนะคะ รับรองเพาะนี้งอกทุกเมล็ด เกือบทุกเมล็ดนะคะ ก็ใส่เมล็ดมะกรูดลงไปเลยให้ครบสองถุงนะคะ หลังจากวางเรียงเมล็ดมะกรูดลงในถุงดำแล้วก็ ใช้นิ้วจิ้มลงไปให้ดินกลบหน่อยนึง จิ้มลงไปประมาณครึ่งเซนนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้กระบอกฉีดรดน้ำนะคะ ใช้ละอองน้ำรดก่อน พอผ่านไปสักห้าวันก็ค่อยใช้ น้ำจากบัวรดน้ำรดได้เลยค่ะ ใช้บัวรดน้ำได้เลย ไม่ต้องกังวล เพราะว่า มะกรูดจะเป็นสมุนไพรยืนต้น ไม่จำเป็นต้องประคบประหงมมาก ถึงจะงอกช้าหน่อยแต่ก็งอกนะคะ แต่ก็งอกก็โต มะกรูดจะเป็น ผักสมุนไพรที่อดทนนะคะ แล้วก็ไปวางไว้ในร่มลำไร เดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาเอง ใช้ประมาณเวลาประมาณสามอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะคะ ผ่านไปแล้ว หนึ่งเดือนนะคะ เรามาดูกันว่ามะกรูดเป็นอย่างไร ผ่านไปหนึ่งเดือนมาดูกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ มะกรูดแม่มะลิซ้อนเพาะไว้สองถุงอีกถุงหนึ่งนะคะ งอกเยอะมาก แม่มะลิซ้อนให้น้องสาวไปแล้ว เหลือเพียงหนึ่งถุง แม่มะลิซ้อนก็จะไปย้ายลงถุงดำอีกสักสองสามถุงนะคะ อันนี้แม่มะลิซ้อนก็ถอน ไปย้ายลงถุงดำให้เพื่อนแล้ว เหลืออีกสามต้นนะคะ เหลืออีกสามต้น แม่มะลิซ้อนก็จะ นำไปแยกลงถุงดำเพื่อ แจกให้เพื่อนบ้าน แจกให้เพื่อนฝูง แล้วก็ญาติพี่น้องไปปลูกนะคะ ถ้าจะถอนทิ้งก็เสียดาย ถ้าท่านใดไม่ต้องการหรือว่าไม่มีเวลาที่จะไปแจกเพื่อนบ้านก็ถอนทิ้งเลยก็ได้ ให้เหลือต้นกล้าที่แข็งแรงไว้หนึ่งต้น นี่แม่มะลิซ้อนก็ ย้ายต้นกล้าลงนะคะ แม่ย้ายต้นกล้าลงถุงดำอีกถุงหนึ่งก็ให้เพื่อนไปแล้ว แล้วแม่มะลิซ้อนก็จะนำต้นที่ใหญ่ที่สุดโตที่สุดนี้ลงกระถางใหญ่เลยนะคะ ย้ายลงกระถางใหญ่เพื่อ ย้ายถาวรเลยนะคะ ไม่ย้ายอีก ย้ายจากถุงดำลงกระถางใหญ่ เดี๋ยวเราไป ย้าย ต้นกล้ามะกรูดลงกระถางกันนะคะ นี่ก็จะเป็นกระถาง สิบหก นิ้ว หรือกระถางฟุตครึ่ง แม่มะลิซ้อนก็ใส่ดินที่ปรุงลงไป ก่อนที่จะใส่ดินนะคะ ก็ ใส่ ก้อนอิฐก้อนหินรองก้นกระถางก่อนเยอะๆเลยนะคะ เพื่อเป็นการระบายน้ำ เพราะว่าเราจะปลูกเป็นระยะเวลายาวนาน อาจจะเป็น สิบยี่สิบ ปีก็ได้นะคะ แม่มะลิซ้อนก็ใช้ดิน ที่ปรุงเองนะคะ มาลงกระถางหลังจากที่ใช้ก้อนอิฐก้อนกรวดลงแล้ว ส่วนผสมของดินปลูกนะคะ ดินร่วนหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แล้วก็แกลบหนึ่งส่วน หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเรามาปลูกกันค่ะ คว่ำถุงดำนะคะ คว่ำถุงดำลง แล้วก็ดึงถุงดำออกค่ะ แม่มะลิซ้อนใช้ต้นกล้าที่ใหญ่ที่สุดนะคะ มาปลูก ดึงค่อนข้างยาก แน่นเลยค่ะ ตุ้มดินน่าจะหลุด หลุดก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าไม่ต้องกังวลมะกรูดนี้เป็น พืชสมุนไพรที่แข็งแรงนะคะ เราปลูก แล้วก็ตากแดดไว้เลยค่ะ เพราะต้นกล้าเขาแข็งแรงอยู่แล้ว เติมดินลงไปนะคะ ให้เต็มกระถางเหลือขอบกระถางไว้สำหรับรดน้ำใส่ปุ๋ยเพียงแค่สองนิ้วนะคะ เติมดินที่ผสมตามอัตราส่วนที่แม่มะลิซ้อนบอกเมื่อสักครู่นะคะ ให้เหลือปากขอบปากกระถางไว้สองนิ้วค่ะ รดน้ำด้วยฝักบัวเลยนะคะ หลังจากที่เราย้ายต้นกล้าใหม่ๆนะคะ ก็ รดน้ำวันละหนึ่งครั้งค่ะ รดตอนเช้าก็ได้นะคะ หรือว่าตอนเย็นก็ได้ รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง หลังจากมะกรูดติดดีแล้วนะคะ จะรดวันเว้นวันก็ได้ ไม่จำเป็นรดทุกวัน ไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะคะ ถ้าต้องการให้ต้นมะกรูดชุ่มชื่นก็หา ไม้พี่เลี้ยงต้นเล็กๆมาปลูกร่วมด้วยก็ได้นะคะ อย่างเช่นต้นกระเพราต้นกุ้ยช่ายอย่างเงี้ย ต้นหอมอย่างเงี้ย สามารถสามารถปลูกร่วมกับ ต้นมะกรูดได้นะคะ หรือว่าอาจจะปลูกเป็นตะไคร้ร่วมด้วยก็ได้ ก็แล้วแต่จะชอบพืชชนิดไหน นี่จะเป็นมะกรูดที่แม่มะลิซ้อนปลูกไว้นะคะ กระถางแรกปลูกไว้เกือบยี่สิบปีแล้วค่ะปลูกพร้อม ตัวบ้านซื้อบ้านแม่มะลิซ้อนก็ซื้อมะกรูด ก็เพาะต้นกล้ามะกรูดมาปลูกเลยนะคะ แม่มะลิซ้อนซื้อบ้านผ่านมาเกือบยี่สิบปีแล้วน่าจะประมาณสิบเจ็ดปีค่ะ ประมาณสิบเจ็ดปีที่แม่มะลิซ้อนซื้อบ้านแล้วมะกรูดต้นนี้ก็สิบเจ็ดปีเช่นกันมีมะเขือเกิดร่วมด้วย มะเขือเปราะมะเขือพวงนะคะ ปลูกกุ้ยช่ายไว้เพื่อ คลุมหน้าดิน บนกระถางให้ต้นมะกรูด ให้ต้นมะกรูดชุ่มชื่น เนื่องจากถ้าหน้าร้อนนะคะ อย่างเช่นเดือนมีนาถึงเดือนเมษาเนี่ยจะร้อนมากนะคะ เรารดน้ำก็ ไม่สามารถเพิ่มความเย็นให้ต้นมะกรูดได้เต็มที่ ดังนั้นแม่มะลิซ้อนก็เลยปลูกกุ้ยช่ายร่วมด้วย จะมีมะเขือเกิดร่วมด้วยนะคะ มะเขือพวงนี้จะเกิด ร่วมด้วยเอง เพราะว่าแม่มะลิซ้อนก็จะมีมะเขือพวงข้างๆ วางกระถางไว้ข้างๆนะคะ แล้วเมล็ดมะเขือพวงร่วงลงก็จะเกิดร่วมกับมะกรูด แม่มะลิซ้อนก็ไม่ถอนทิ้ง มะเขือเปราะก็เช่นกันค่ะ ก็ให้เขาเกิดร่วมกันไปเลยไม่เป็นไร รับรองมะกรูดไม่ตาย ปลูกตะไคร้ลงไปก็ได้ ปลูกหอม ปลูกกุ้ยช่ายนี้ได้หมดนะคะ นี่จะเป็นมะกรูดในกระถางแรกที่แม่มะลิซ้อนปลูก ตั้งแต่ซื้อบ้านหลังนี้ ก็เกือบยี่สิบปีแล้ว สามสหายต้มยำแม่มะลิซ้อนปลูกไว้หมด ก็จะมีมะกรูด ข่าตะไคร้ ปลูกไว้หมด เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะพาไปดูมะกรูดที่หลังบ้านข้างซอกกำแพงนะคะ แม่มะลิซ้อนก็ปลูกได้ห้าปีแล้ว ปลูกไว้หลังบ้านข้างซอกกำแพง งามมากเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ แม่มะลิซ้อนปลูกไว้หลังบ้าน ก็จะโดนแดดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดนแดดแค่ครึ่งวัน แม่มะลิซ้อนจะ ไม่ ให้เขาขึ้นสูงเกินสองเมตร แม่มะลิซ้อนก็จะตัดแต่งกิ่งเขาเพราะว่าให้ขึ้นสูงไม่ได้ท่วมบ้านเลยนะคะ แล้วก็จะตัดแต่งยากมาก แม่มะลิซ้อนก็เลย ตัดแต่งเอง พอสูงประมาณสองเมตรถึงสองเมตรครึ่ง แม่มะลิซ้อนก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งไม้ตัดเลยค่ะ ถ้าเขา งอกใบขึ้นมาใหม่ งอกกิ่งก้านสาขาขึ้นมาใหม่ ก็ตัดแต่งเรื่อยๆนะคะ เราหมั่นตัดแต่งมะกรูดเป็นพืชสมุนไพรที่แข็งแข็งแรงแล้วก็มีหนาม ถ้าเราไม่หมั่นตัดแต่งเนี่ยก็จะค่อนข้างลำบากจะสูงท่วมบ้าน ถ้าเราปลูกที่ โคกหนองกกนะคะ ถ้าปลูกที่โคกหนองกกก็ปล่อยให้ขึ้นสูงเต็มที่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนนะคะ จะ ไปถ่ายคลิปโคกหนองกก อี พี แปด ไปจะพาไปดูมะกรูดน่าจะ มีลูกแล้ว เดี๋ยวเราไป ชมมะกรูดที่โคกหนองกกกัน รอโคกหนองกก อี พี แปด นะคะ ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนก็ พามา ชมวิธีการปลูกมะกรูด การเพาะเมล็ดมะกรูด การย้ายต้นกล้ามะกรูด แล้วก็วิธีการปลูกมะกรูดในกระถาง วิธีการปลูกพี่เลี้ยงให้มะกรูดในกระถางนะคะ ไปหามาปลูกกัน เป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มะกรูดใช้ประโยชน์ได้ทั้งลูกทั้งใบทั้งผิวนะคะ ค่ะ แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามชมเร็วๆนี้ มะกรูดที่โคก หนองกกนะคะ อี พี แปด เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะ ถ่ายคลิปให้ดูสำหรับวันนี้ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ